สวัสดีค่ะบ้านนะคะ ถ้านึกถึงบ้านก็นึกถึงบ้านนะคะ บ้านเดี่ยวจังหวัดขอนแก่น วันนี้มานำเสนอบ้านหลังใหญ่มาก ดูด้านหลังนะคะ เนื้อที่ 87 ตารางวานะคะ ของโครงการปิ่นวราโฮมที่ตั้งนะคะ ตั้งอยู่บ้านม่วง เทศบาลบ้านทุ่มนะคะ ไม่ไกลเลย เดี๋ยวก่อนอื่นเราไปดูแผนที่กัน เดี๋ยวไปเลยค่ะไป ค่ะเราก็มาถึงบ้านแล้วนะคะ โครงการที่เรานำเสนอเมื่อกี้พาไปดูแผนที่มาเนาะจะบอกว่ามันใกล้ถนนใหญ่มากเลย เส้น 2009 ที่จะไปสาวัตถีนะคะ เดินเข้ามาณปากซอยแค่จากซอยก็ประมาณ 20 นาทีนะคะ ก็ถึงที่ตั้งของโครงการ โครงการทั้งหมดมีทั้งหมด 8 หลัง แต่ตัวนี้เป็นหลังแรกที่เราจะขายนะคะ บ้านสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันว่ามีอะไรบ้าง ในส่วนของข้างหน้าโครงการนะคะ ตัวนี้ หน้ากว้างจะอยู่ที่ 17.5 เมตรนะคะทำรั้วสีขาวอย่างสวยเลยค่ะ เป็นสไตล์โมเดิร์นแล้วก็หลังคาก็ทรงปั้นหยานะคะ เนื้อที่ทั้งหมด 87 ตารางวานะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูกันมีอะไรดีบ้าง ก่อนอื่นเลยโรงจอดรถหน้ากว้าง 5 เมตร พี่เขาทำโรงจอดรถได้ถึง 2 คัน แต่พูดตรงๆนะคะ มันไม่ใช่ 2 คัน มันน่าจะได้เกือบ 4 คันเลยนะคะ เพราะว่ามัน ตรงเนี้ยถ้าเป็นรถเก๋งตรงนี้ 2 คัน ตรงนี้ก็ต่อได้เลยค่ะ แล้วก็มีสวนสำหรับปลูกต้นไม้นะคะ บริเวณด้านหน้าบ้าน สองข้างเลยนะคะ เดี๋ยวเราดูรอบนอกกันก่อนเนาะ พี่เขาเทพื้นให้เรียบร้อยเลย ชอบสีนี้เหมือนสีไม้สวยมากแล้วก็โคมไฟออกแบบค่อนข้างจะดีเลยค่ะสไตล์โมเดิร์นแบบยุคใหม่เลย ในส่วนของด้านข้างนะคะพี่เขาก็เทพื้นให้หมดเลยแล้วก็มีพื้นที่เหลือสำหรับที่เราจะปลูกหญ้าหรือปลูกผักปลูกต้นไม้ ปลูกตะไคร้ กะเพราอะไรได้หมดเลยไม่แคบเพราะว่าเนื้อที่87ตารางวาถ้าอยู่ในเมืองจะบอกว่า เกือบ3ล้านกว่านะคะแต่หลังนี้เดี๋ยวค่อยหุบราคากันอีกทีหนึ่งเดี๋ยวจะบอก ไป ต่อไปเป็นในส่วนของ ตัวบ้านนะคะ จุดแรกที่เรามาเลยก็จะเป็นระเบียงบ้าน แบ่งชั้นออกมาประมาณ15เซนยกขึ้นสูงนะคะ ภายในตัวบ้านนะคะเดี๋ยวจะพาไปดูทีละจุดละจุด ก่อนอื่นก็เหมือนที่บอกกระจกทางเข้าบ้านนะคะหันหน้าทิศเหนือลมรับส่งค่อนข้างจะดีเลยค่ะแล้วก็ออกแบบสไตล์แบบ จะเหมือนญี่ปุ่นก็ใช่นะ เข้าไปดูกัน อันดับแรกนะคะก็จะเป็นห้องโถง ตัวห้องโถงเป็นพื้นที่ค่อนข้างจะกว้างมากความยาวอยู่ประมาณ7เมตรแล้วก็สูงเกือบ3เมตรเลยค่ะ กระจกสามารถเปิดรับลมได้กระจกนะคะมี1 2 3 4ทำให้บ้านไม่อับแล้วก็ไม่มืดนะคะสามารถเปิดรับลมโดยที่เราไม่ต้องเปิดแอร์ก็ได้ เป็นช่องระบายพัดลมเป็นช่องระบายอากาศนะคะ แล้วก็ความกว้างเหมือนที่แจ้งเมื่อกี้กว้างมากเราสามารถที่จะวางโซฟาตรงนี้ แล้วก็ดูทีวี ตรงนี้ก็จะเป็นห้องแบบเรานั่งเล่นนั่งสังสรรค์กินข้าวอะไรอย่างเงี้ยได้สบายเลยค่ะส่วนของห้องโถงก็ ถือว่ากว้างมากเพราะปกติมันก็แค่ประมาณ4เมตรหรือ5เมตรแต่ตอนนี้เราให้ถึงประมาณ7เมตรถ้าใครชอบห้องรับแขกกว้างๆนะคะ หลังนี้ได้เลยค่ะ ส่วนที่2เป็นห้องนอนใหญ่ห้องนอนใหญ่จะอยู่ด้านนี้ค่ะ เข้ามาดูได้เลยค่ะ โอ้โหทางโครงการแถมแอร์ให้เลยนะคะก็จะมีหน้าต่างแล้วก็กระจกช่องลมให้เหมือนกันความสูงน่าจะอยู่ที่ 2.8 เมตรห้องตัวนี้กว้างอยู่ที่ 4.5 เมตรนะคะเป็นห้องนอนใหญ่แล้วก็มีห้องน้ำในตัว ห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำชอบมากพี่เขาให้ห้องน้ำที่ค่อนข้างจะกว้างสบายเลยค่ะเดี๋ยวเข้าไปดูด้านในได้เลย ตัวห้องน้ำออกแบบค่อนข้างจะโอเคเลยค่ะไม่อึดอัด แล้วก็ออกแบบลายให้เข้ากับตัวบ้านได้ค่อนข้างดีเลยค่ะเป็นสีค่อนข้างจะคลาสสิก เดี๋ยวพาไปดูห้องนอนห้องที่2และห้องที่3กันนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นห้องนอนห้องที่ 2 กว้างอยู่ที่ 3.5 คูณ 3.5 มีหน้าต่างให้ทุกห้องนะคะ แล้วก็ค่อนข้างจะสูงไม่อับค่ะ ตัวนี้เหมาะสำหรับถ้าจะเป็นคุณลูกหรือคุณยายนะคะ อยู่ได้สบายเพราะว่าห้องน้ำส่วนกลางก็จะอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวไปดูห้องนอนห้องที่ 3 ก่อน ห้องนอนที่ 3 จะอยู่ห้องนี้ เป็นไซส์เดียวกันกับห้องนอนห้องที่ 2 นะคะ กว้างอยู่ที่ 3.5 เมตรคูณ 3.5 เมตร แล้วก็มีหน้าต่างให้ แล้วก็หลอดไฟตอนนี้ปัจจุบันเขาทำเป็นหลอดไฟ LED แล้วนะคะ ถือว่าไม่แออัด กว้างเลยแหละ แล้วก็ประตูนี่ค่อนข้างจะหนาแน่นมาก เหมือนประตูไม้อะค่ะ ตรงนี้จะเป็นห้องนอนห้องที่ 2 ห้องที่ 3 คู่ขนานกัน แล้วก็ข้อดีก็คือพี่เขาออกแบบห้องน้ำรวมจะอยู่ตรงนี้ สังเกตตัวพื้นกระเบื้องเป็นสีไม้ สวย แล้วก็ตัดด้วยลายหมากฮอตนะคะ ขาวดำ น่ารักมาก ตัวนี้เป็นห้องน้ำรวมก็คือแขกก็เข้าห้องนี้ได้เลย ต่อไปก็จะเป็นส่วนในของห้องครัว ห้องครัวเราทำเคาน์เตอร์ครัวให้เรียบร้อยเลยค่ะ น่าจะไซส์ประมาณ ห้องครัวน่าจะไซส์ตัวเคาน์เตอร์นี่ประมาณความยาวน่าจะ 3 เมตรได้นะคะ ตัวขนาดของห้องครัวอยู่ที่ 4 เมตร ลงมาประตูข้างหลังลมพัดเข้าออกได้สบาย ด้านหลังบ้านนะคะ เดี๋ยวไปดูนิดนึงลืมแถม ข้างหลังบ้านก็จะเป็นห้องซักล้าง แล้วก็โครงการของพี่เขาจะเปิดอีกประมาณ 7 หลังนะคะ ก็จะอยู่ด้านหลัง เนี่ยเป็นพื้นที่ ทำอีก 7 หลัง แต่เนื้อที่จะอยู่ที่ 60 ตารางวา มีหลังเนี้ยเนื้อที่ 87 ตารางวา เป็นหลังแรกที่ทำแล้วค่อนข้างจะใหญ่เลย ส่วนด้านข้างตรงนี้เดี๋ยวขอไปดูด้านข้างนิดนึง ด้านข้างเหลือเยอะมากค่ะ ต่อเติมได้อีกด้วย ความลึกจะอยู่ที่ประมาณ 22 เมตรเลยนะคะ ด้านข้าง ด้านหน้ากว้าง 15 เอ้ย โทษทีค่ะ ด้านหน้ากว้าง 17.5 เมตร ด้านลึกนะคะ 20 ประมาณ 22 เมตร เป็นไงบ้างคะ จากรายละเอียดที่บัสพาไปชมค่อนข้างจะถูกใจหลาย ๆ ท่านนะคะ บ้าน ถ้าใครชอบบ้านหลังนี้นะคะ ก็เดี๋ยวจุดเด่นนะคะ 1 เนื้อที่นะคะ 87 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 125 ตารางเมตรนะคะ 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องรับแขก 1 ห้องครัว แล้วก็มีพื้นที่เหลือค่อนข้างจะเยอะ ทั้งในส่วนด้านหน้าด้านข้างนะคะ เราสามารถออกแบบหรือจะต่อเติม หรือจะปลูกผักปลูกต้นไม้ปลูกใบด่างอะไรของเราได้สบายเลย ไม่แออัดนะคะ โครงการปิ่นวราเดี๋ยวแจ้งราคานิดนึงนะคะ หลังนี้เราเปิดขายอยู่ที่ 2.39 ล้าน ของแถมเพียบนะคะ มีแอร์นะคะ เครื่องทำน้ำอุ่นให้ครบหมดเลยค่ะ และมีปั้มน้ำด้วย แล้วก็ ใครถูกใจตัวนี้ก็รีบ walk in เข้ามานะคะ มีแค่หลังเดียวเท่านั้น ส่วนที่เหลืออีก 7 หลังนะคะ จะเป็นเนื้อที่ 60 ตารางวากำลังจะก่อสร้างนะคะ สนใจทักเข้ามาได้นะคะ โครงการปิ่นวราโฮมนะคะ หรือเบอร์บัสนะคะ ข้างล่างคอมเมนต์นี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ